วันนี้เป็นทริปอะไรครับนี่
กด subscribe ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีค่ะ
โอเคครับ อีกคันหนึ่งวันนี้กับทริปน้องปิ่นนะครับผมไบกี้ MC ชาลี น่าจะ 50 cc นะครับ เพราะมี 3 เกียร์ใช่ไหมมี 3เกียร์
ใช่ค่ะพี่ เกียร์แข็งด้วยประเด็น
อันนี้เป็นรถใครครับ เป็นรถของ
เป็นรถของน้องออนค่ะ น้องออน 650
อ๋อ น้องออน รถของน้องออน น้องออนน้องออนอยู่นู้น
นู่น
น้องออน
วันนี้น้องออนเอารถ
เอามากระบะ
เซอร์วิสมา
เป็น service นะครับ เป็นเมียช่างต้องทำใจ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนขามาเนี่ยรู้สึกว่าอะไรนะหัวเทียนบอด
ใช่
ควันไหลหัวเทียนบอดนะครับผม น้องปาครับ
ค่ะ
อันนี้กี่ซีซีครับ ที่สำรวจ กี่ซีซีครับกี่ซีซี กี่ซีซีครับกี่ซีซีครับ
ถ่ายอยู่นะ
กี่ซีครับ
ตัวนี้อะพี่เดี๋ยว
เอาช่างงงช่างงงช่างงง
โอ้ย
ไม่มันจะมีเลขตอกอยู่
อ๋อ เดี๋ยวช่างหาก่อน
ตัด
คือจริงๆวันนี้เนี่ยถ้า ไม่มีสวิตเนี่ย สัมภาระทั้งหมดเนี่ยจะใส่มากับรถน้องปิ่นนะครับ นี่มีน้ำม
ใช่ค่ะ ดูได้จากรูปเมื่อเช้า
ันเติมไปแล้ว ครูกายก็ขโมยไปแล้วเมื่อกี้ เป็นไงวันนี้ขึ้นเนินรอดไหม
ขึ้นเนินต้องให้พี่เดียช่วยพี่เดียช่วยได้เยอะมาก
อ๋อเดี๋ยวจะมีคลิปตอนที่น้องขึ้นเนินด้วย ไอเราก็คิดว่าแวะชมธรรมชาติ <laughs> ไม่ใช่นะครับผมขายันขึ้นมาแล้วเอาไม่อยู่
ตะโกนขาตั้งขาตั้ง
สรุปกี่ซีซีครับน้องบาน ไม่รู้
ให้ท่านผู้ชมไปเดา
อ่ะ เขาเอามาทำอะไรบ้างคันนี้ เข้ามาทำอะไรบ้างเอาคุยกัน เขาทำอะไรบ้าง
มาก็มีสเตอร์หน้า แล้วก็ไล่ไฟหน้าหลังพี่
ไฟเลี้ยวเป็นไงตอนนี้
ไปแล้ว หักครับหักคู่ครับยังไม่มา
ยังไม่มา เครื่องมันยังไงมันมีควันออก
ใช่ ใช่เครื่องคือเขาไม่ได้คือปกติ
หลวมไหมที่ควันมันออกเนี่ย
ถามว่าหลวมไหมก็น่าจะ
น่าจะใช่ไหม
ชุดวาล์วแหละครับ
เพราะว่าขี่มาเห็นมีควันตลอดเลย ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ น้ำมันหนาด้วยหรือเปล่า ที่หัวเทียน มันบอดเนี่ย
น้ำมัน น้ำมันเครื่องมันเยอะ
มันเครื่องมันเยอะใช่ไหม
ใช่ ฝาไอ้นี่มันแบบวาล์วรั่วพี่
อีกนานไหมคันนี้ กว่าจะเสร็จ
พักเติมเลย
ไม่มีกำหนดไม่มีกำหนดนะครับผม
ไม่มีกำลังส่ง
แล้วน้องปิ่นจะหาไว้สักคันไหม
ถามซื้อน้องออนแล้ว
ถามซื้อแล้ว
แต่แย่งกับพี่เดียอยู่
อ๋อไม่ต้องซื้อก็ได้เราก็ซ่อมไปนานๆเราก็ให้แฟนเราซ่อมไปนานๆแล้วก็เราก็ยาวเลย ใช่ดองงานแล้วก็เรายกเครื่องใหม่เลย <laughs> แล้วก็บอกว่าน้อง ขายพี่ดีกว่าเพราะซ่อมไม่คุ้มแล้วเป็นคำตอบนะครับ <laughs> สนุกไหมวันนี้สนุกไหม
ได้ สนุกค่ะสนุกกว่านั่งจริงๆได้ feel ใหม่ที่รู้สึกว่าแบบเราได้มีอะไรทำมากกว่าการนั่งเฉยๆใช่ใช่ไม่ได้ดูข้างทางเลย <laughs> ปกติไม่ได้ชมนกชมไม้ชมควร
ขับเองนะ ปกติเราเสี่ยงตาย ใช่ <laughs> เค ยมาเส้นนี้ไหมเคยมาเส้นนี้ไหมเคยขี่รถมาเส้นนี้ไหม
เคยค่ะเคยไปนี่ มะนิลา
ไม่ใช่นะ
เอาคนละ
คนละทาง <laughs> มาลีลามันอยู่มาลีลามันอยู่เขาทะลุ เนี่ยไอเราก็คิดว่ามาขายของ
เป็นมุกเป็นมุก
แต่ก็พี่ดูหลายรูปแล้วน้องก็ขี่ก็ดูน่ารักดีคือวันนี้คันนี้เด่นสุดแล้ว เดี๋ยวไปดูในคลิปดูในภาพนิ่งเลยคันนี้เด่นสุดแล้ว
แต่สวยรถน้องสวยด้วย
ใช่ รถจริงๆมันเป็นรถแบบจ่ายตลาดอ่ะมันไม่ได้รถขี่ว่าทางไกลอะไรแต่ว่าเราเอามาตะบี้ตะบันนี่หว่า
ใช่ค่ะ <laughs> ทวีตบัต
โอ้แต่เนินมันชันจริงๆชันมาก
จริงๆ แล้วก็
ต้องส่งกำลังรถขึ้นไปก่อนอ่ะ
นะคะ
ส่งไปก็แทบ จะไม่ขึ้นเหมือนกันอ่ะ คันนี้มันเป็นล้อขอบ10นะครับ ขอบ10ไม่มียางในใช่ไหม มีไหมเอามียางในเหรออ๋อขอบ10มียางใน เนี่ยมาเนี่ยสายไฟยังไม่เสร็จเลยเนี่ย ช
แอบไว้แอบไว้
่างป่านดองแล้วนะครับช่างป่านดองนะครับ ดองเพื่อขอซื้อต่อ <laughs> จริงๆไม่ได้มีอะไรมาก น้ำมันเครื่องเติมมาเกิน
ให้เจ้าของเขาปล่อย
นี่ไฟเลี้ยวไม่มีเลย
นี่อันนี้ปีพีเอ็ก
อ๋อสีมันน่าจะโดนอะไรนะโดน
น้ำมันเห็นฝันว่า
น้ำมันน่ะน้ำมันใสอ่ะ น่าจะเป็นเครื่องของ Honda ตัวเก่านะ Honda พวกตระกูล C เพราะมันมี3เกียร์ แต่ถามว่าขี่ท่องเที่ยวผมว่าขี่ได้แต่ว่า
อืม
ช้า ช้าแต่ขี่เลยบ่อย ไม่รู้มีคนถ่ายไหม <laughs> ตอนขี่เลย
รถมันแรง
โอ้เนี่ยไม่นี่ ไม่104เลยวิ่งอยู่
ไม่ 40ก็ชันละ
40 จริงๆเนี่ยตอนเมื่อเช้าเนี่ยโอ้มีรองเท้านะดู เมื่อเช้าจะดูดีกว่านี้ตอนมาเราจะจัดของไว้ดีกว่านี้แต่ตอนนี้คือเรารีบแล้ว ลูกหิวนม
ลูกร้องไง
มีโอกาสเอาอีกไหมมาอีกไหม
มาชอบ อยากขับชอบขับเองมากกว่า
ชอบขับเองนะ
ค่ะ
มากับป่าอันตรายนะ
ใช่ใช่
แต่นี่ป่าก็ไปขี่นี่แล้วมังกี้แล้วจะขยายลูกแล้ว
แต่สนุกจริง
เมื่อกี้ตอนไปเปลี่ยนผ้าทำไมไปกันนานจังเลยอะ ไปทำอะไรกันนานนะเมื่อกี้ไปเปลี่ยนผ้ามาตอนเล่นน้ำเสร็จอะ
ป้อนเปียก
<laughs>
อันนี้ตัดออกรายการแล้ว
อันนี้เอาเลยนะ <laughs> ครูกายมีอะไรถามไหมครูกายไม่มีนะพอยังวันนี้พอแล้วนะ น่าจะพอนะเพราะว่าคลิปเขาน่าจะเยอะสุดแล้วมีคลิปเดียวคลิปรวมคือเขาเด่นสุดแล้ววันนี้ อยู่คลิปเดี๋ยวผมมีโอกาสเนี่ยผมจะเอาคันนี้ ถ่ายคลิปอีก น่าจะมีทริปแต่อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเรา
เร็วๆนี้
พักไปทำอื่นบ้างไปทำสวนไปซื้อใช่ไปทำสวนไปขี่ทุเรียนดีกว่านะครับ <laughs> น้ำมันโอ้โหผมเติมมาวันนี้
ไปย่างปลา
GD 400แล้ว <laughs> ไม่เคยเจอ
มังกี้280แล้ว
โอเคยังไงก็ ฝาก คลิปของน้องปิ่น MC Charlie
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไว้สักคลิปนึงนะครับ อย่าลืมฝากกดแชร์นะครับกดไลค์ฝาก Subscribe นะครับตอนนี้ผมอยากดันให้ขึ้นพันนะครับผมเผื่อเรามีกิจกรรมดีๆฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my what she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now, yeah, they hearing me loud. All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing, yeah, rookie of the year, I'ma keep it 100, cold-blooded, no budget, from nothing to something, I ain't bluffing, I got a full hand and a full plan, I ain't gonna stop till I'm at